วันนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะ
MikkiRun ครับผม ร้านเป็นเหมือนกึ่งคาเฟ่กึ่งน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ Seacon square ครับ ที่ Seacon square สั่งอะไรไปคะ
มัทฉะอะไรไม่รู้
อ้าว ของลุงเป็น semi dark chocolate อย่างดีเลย ครับ ก็เมนูเขาจะมีหลากหลายครับนี่มาท่านี้ โซนมันคูณ2เมื่อกี้ผมสั่งนี่ไป
จะมีดาร์ก ชานมไต้หวัน แล้วก็ใส่เฉาก๊วย
เราก็จะให้นี่มา แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ ออกมา
นี่มันจะเป็นสายพาน ใช่ไหม
น่าจะใช่ของเราหรือเปล่า
อันนี้ใช่หรือเปล่าคะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่เลย มาแล้ว เก๋ไปอีกแบบครับผม
<laughs> ธรรมดาโลกไม่จำ มืด
โยนแล้วเอาไม่เต้นอ่ะ โยนแล้วก็ต้องเต้น
เลยได้แล้ว ครับ โอเคเป็นยังไงจ๊ะลองชิมดูค่ะ
อันนี้ดีมากเลยเป็น dark chocolate อย่างดีเลย ไหนลองชิมดู
ชิมอันไหนก่อนอันนี้อะไรแล้วชานมไต้หวัน
ใช่
ก็ชานมไต้หวันเลยอร่อย แล้วก็ใส่เฉาก๊วยด้วย
อ่า
ดำๆอันนี้ของที่รักอะไร
semi dark chocolate อย่างดีเลยลองดู แจ๋วอะ
อร่อยดี มากินกันได้ที่ซีคอน
ร้าน
ร้าน
มิกกิรัน
มิกกี้รัน
Seacon square ไม่ชอบเท่าไหร่ชานมไต้หวันอันนี้ดีกว่า เนี่ย semi dark chocolate เนี่ยดีกว่า
เนี่ย
ใช่
นี่อร่อยนะไม่หวาน ก็ไม่หวานเนี่ยอร่อยสำหรับคนกินไม่หวานอันนี้คือดี สำหรับคนกินหวานแล้วก็กิน dark chocolate อันนี้ก็ดี
แจ๋ว โอเคครับมาลองกันได้ที่ MikkiRun Zone มัน×2 Seacon square ครับ
ก็ไม่หวานเนี่ยอร่อยสำหรับคนกินไม่หวานอันนี้คือดี สำหรับคนกินหวานแล้วก็กิน dark chocolate อันนี้ก็ดี
แจ๋ว โอเคครับมาลองกันได้ที่ MikkiRun Zone มัน×2 Seacon square ครับ